ที่ของสวนภาวนา ที่ริเริ่ม ทำ เป็นสวนภาวนา สำหรับวันนี้ก็มารังวัด ช่างรังวัดเขามาวัดให้ จำนวนสองไร่นะครับจากที่ตรงนี้ก็ไปตรงโน้นแหละครับ ก็ริเริ่มว่าจะทำเป็นสวนภาวนา ที่ก็ตอนนี้ก็ปลูกมันอยู่ ปลูกมัน เจ้าของที่เก่าเขาปลูกมันก็ก็ให้เขาปลูกไปเพราะว่า ต่อไปค่อยค่อยทำเรือนขึ้นมาทำเรือน ทำเป็นโรงเรือนทำเป็นห้องน้ำขึ้นมา เพื่อเป็นที่พัก ต้นไม้ก็มี เป็นที่ที่ คุณซินดี้ที่อยู่อเมริกา ที่อยู่ ออสเตรเลียนะครับเขาบริจาคให้ เพื่อทำประโยชน์ส่วนรวม ในการทำสวนภาวนานะครับ เสาแดงๆผ้าแดงๆก็ประมาณสองไร่ก็ไม่มากแล้วก็ไม่น้อย ถือว่าก็อนุโมทนาบุญกับผู้มีใจศรัทธาในการ นี่ก็จะมาสุดเขตตรงนี้นะครับ ก็จะมาสุดเขตตรงนี้ ขยับมาหลายหลายเติบ อ่าดูดูดูฝั่งโน้น ไปดู อ่าส่องไปดูฝั่งโน้นก็จะเห็นว่า เออ พอดีพอดี ทำเรือนภาวนาขึ้นมาก็ พักอาศัยอยู่ได้ คนที่ไม่มีที่พักไม่มีที่อยู่ที่อาศัยก็มาพักมาอยู่ได้ ปฏิบัติภาวนาได้อย่างนี้นะครับ